ครับตัวนี้เป็นกี่แกนแล้วพี่
นะครับ อันตัวนี้ผมใช้มอเตอร์สองตัวในการขับ
ครับอืม
เอ่อเท่ากับเจ็ดแกนผมเป็นช่างอลูมิเนียมนะครับก็เป็นคนที่ชอบคิดสร้างสรรค์เรื่องเวลาอยากจะให้ประหยัดเวลาในการทำงานโดยเฉพาะสมัยนี้
ครับ ต้องเร็ว
ต้องเร็วถ้าช้าเนี่ยไม่ทันกินแล้วก็ที่แน่นอนก็คือเรื่องค่าใช้จ่าย
อ
ที่จะต้อืงเสียไปกับการทำงานโดยการเมื่อก่อนก็ใช้สว่านอะไรเจาะธรรมดาเราเตอร์ธรรมดาแต่ตอนนี้นะครับผมก็ได้พัฒนาเครื่องมือ
ม ครับ
นะครับต้นกำเนิดก็มาจากได้เห็นรูปแบบของเครื่องของสันติโดยการใช้ manual พออยู่ไปอยู่ไปก็ปรุงเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี เป็น เอ็กซ์ วาย แซด
ถ้าเราซื้อเครื่องต่างประเทศเราจะเห็นว่าราคาสูงมาก
ครับแล้วผมก็พัฒนาไปเรื่อยเพราะมันมันต้องหมุนชิ้นงาน
ภาษาช่างเรียกว่ากี่แกนครับอย่างนี้
อันนี้เท่ากับ x y z แล้วก็แกน A เท่ากับสี่แกน
สี่แกน
ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันช้าก็มัวแต่หมุนอยู่แต่ที่จะให้ดูเครื่องต่อไป
ตัวนี้เลยเดี๋ยวเราเรามาชมก่อนเรามาชมก่อนครับตัวนี้เป็นกี่แกนแล้วพี่
ใช่ ใช่นะครับ อันตัวนี้ผมใช้มอเตอร์สองตัวในการขับ
ครับอืม
เอ่อเท่ากับเจ็ดแกนเจ็ดแกนก็คือมอเตอร์ตัวแรกก็สามแกนมอเตอร์ตัวที่สองก็อีกสามแกน
แสดงว่าอลูมิเนียมไม่ต้องพลิก
ไอ อลูมิเนียมไม่ต้องพลิกนี่เท่ากับ
ถ้าเจาะสองฝั่งก็คือดอกเดียวทะลุถึงล่างเลย
แกนที่เจ็ด ถูกต้องตัวโน้นเจาะตัวแม่กุญแจ
ครับ
ตัวนี้เจาะมือจับเจาะไส้กุญแจ
ซึ่งเจาะได้สองฝั่งเลย
ถูกต้อง
ก็พัฒนามาจากตัวโน้นแหละ
ใช่ครับ
ตัวโน้นจะต้องมาบิดหมุน
แต่ไอ้โน้นใช้เวลานานกว่าตัวนี้เยอะตัวนี้สมมุติว่าไอ้ตัวโน้นใช้เจ็ดนาทีตัวนี้ใช้เก้าสิบวิ
ครับ อืม
ครับผม
เจ็ดเท่านะพี่แปดเท่านะ
ใช่ เยอะมากตัวนี้เป็นโปรแกรมภาษาไทยทั้งหมด
อันนี้ทางโรงงานก็เซตมาให้แล้วแล้วก็จะเซตเพิ่มก็ได้
ต้อง
อืม
โปรแกรมภาษาไทยชุดนี้ผมจ้างเขาเขียนครับ ใช้เวลาไป
ประมาณหนึ่งนาทีสิบวินาทีนะครับก็จะได้สองข้างนะครับสองข้างแล้วก็ตัวหน้าแป้นนะครับตัวหน้าแป้นในกรณีที่มันจะมีรูมือจับมืออะไรก็เซตเซตได้เลยเหมือนกันเมื่อกี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับเราจะเห็นว่าการทำงานจะทำคู่กันเลย
ก็โอเค ใช่ครับ
ทำคู่กันเลยตัวไม่ใช่ว่าตัวหนึ่งทำก่อนแล้วตัวหนึ่งทำ
ใช่ครับ ไม่ครับ
นะครับก็คือทำคู่กันเลย นะครับก็จะได้ผลงานออกมาคมกริบแบบนี้แล้วก็เรื่องการดูแลรักษายุ่งยากไหมครับพี่
ไม่ยุ่งยากเลยครับก็ผมได้ขายไปให้กับลูกค้าหลายรายเออผมได้โทรไปสอบถามว่าได้ใช้เครื่องบ้างไหมลูกค้าก็บอกว่าใช้ทุกวันครับ
อ้าวแล้วไม่เห็นเรียกโรงงานไปซ่อม
เออเขาบอกว่าเขาสามารถ
ไปดูแล
service เองได้ก็
แสดงว่าเครื่องมันไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรครับ
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากนะครับแต่ว่าบางบางโรงงานที่ว่าเขาจะไม่มีช่างเทคนิคเขาก็เรียกเราไปเราก็บริการรวดเร็วทันใจโดยเฉพาะในเขตปริมณฑล
อืม